คือทุกลมหายใจมันมีการเปลี่ยนแปลงมีการเกิดดับอยู่ตลอดเราตายเกิดตายอยู่ตลอดทุกลมหายใจ แต่ทีเนี้ยเราไม่มีสติที่กำหนดเราก็เลยไม่รู้ว่าเราหายใจอยู่แต่เมื่อใดกำหนดปุ๊บเอ้าเราหายใจไปถึงท้องท้องป่องหายใจออกมาท้องยุบเราก็รู้ได้ตัวนั้นคือตัวสติกำหนดเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยให้เรามีสติอยู่ตลอดแต่ถ้าเราไม่มีสติมันก็เป็นไปตามความโลภความโกรธความหลงเมื่อใดที่เราโกรธเราโลภเราหลงเนี่ยช่วงนั้นเราไม่มีสติพอสติหายไปมันก็จะไปกระทำกรรมทางกายทางวาจาทางใจความโลภความโกรธความหลงเป็นเหตุให้เราไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเป็นเหตุให้เราเนี่ยไปพูดโกหกพูดส่อเสียดยุยงให้คนแตกกัน เป็นเหตุให้เราเนี่ยไปพูดคำหยาบเป็นเหตุให้เราพูดเพ้อเจ้อ เป็นเหตุให้เราเกิดความโลภพยาบาทแล้วก็มีความเห็นผิด เพราะไอ้ตัวความโลภความโกรธความหลงนี่แหละ ที่เรารักษาศีลก็เพื่อไอ้ดับไอ้สามตัวนี่แหละเพราะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่าถ้าเราสามารถละความโลภความโกรธความหลงได้ก็จบแล้วมันไม่มีตัวเราเราไม่ได้ยึดทุกอย่างละถ้าเรารักษาศีลได้เราไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามเนี่ยก็แสดงว่าเราไม่ได้ยึดตาหูจมูกลิ้นกายใจเราแล้วเราก็ปล่อยสภาวะที่รู้ว่ามันเกิดจากผัสสะใช่ไหมพอผัสสะกระทบปุ๊บมันรู้สึกไงพอรู้สึกปุ๊บมันก็จะเกิดความดีใจเสียใจใช่ไหมเกิดความรู้สึกความโลภความโกรธความหลงก็เกิดขึ้นเจตนาก็เกิดขึ้นด้วยเจตนาคือกรรมก็เกิดขึ้นพร้อมกันความหมายรู้ก็คือสัญญาเกิดขึ้นพร้อมกันสังขารในขณะนั้นคือการปรุงแต่งทั้งหมดเลยและมีวิญญาณไอตัวธาตุรู้ที่ไปรู้เรื่องนั้นขันธ์ห้าคือตัวเราเกิดขึ้นพร้อมกันในวุบเดียวกระพริบตาเดียวปุ๊บแล้วมันดับไปเราเกิดแล้วตายทันทีในขณะนั้นเลยนะแต่เราไม่รู้เราไม่ทันสภาวะที่เราไปเห็นอะไรก็แล้วแต่รู้ว่ามันมีตาเรามันมีไอตัวสิ่งที่เราเห็นคือเรียกว่ารูปแล้วมันมีความรู้คือวิญญาณตัววิญญาณคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ทางตาเป็นธาตุ3อย่างผู้เจ้าเรียกว่าอายตนะภายในภายนอกแล้วก็มีวิญญาณ3ตัวเนี่ยประจวบรวมกันปุ๊บเกิดการผัสสะในขณะนั้นเกิดการกระทบว่าเรามองเห็นรูปเห็นสิ่งของต่างๆเราเห็นเงินเห็นทองเห็นบ้านเห็นรถพอเห็นปุ๊บมันเกิดความรู้สึกขึ้นทันทีก็คือสุขทุกข์หรืออาจจะเฉยๆในขณะรู้สึกนั้นมันก็เกิดความจำในตัวด้วยแล้วในขณะรู้สึกความจำนั้นมันเกิดสังขารคือการปรุงแต่งอ่ะเพราะมันมีตามีวิญญาณแล้วมีไอ้รูปเนี่ยผสมกันถึงทำให้เรารู้เราจำได้แล้วในขณะเดียวกันมันก็เกิดเจตนาเกิดกรรมก็มีความจงใจที่จะดูที่เราจะฟังอ่ะนั่นคือความจงใจนั่นคือกรรมเพราะฉะนั้นชีวิตเราก็เลยเนื่องด้วยกรรมพอสร้างกรรมปุ๊บวิบากกรรมก็เกิดขึ้นทันทีเลยวิบากกรรมก็คือสภาวะของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามนั้นนั่นคือผลแห่งกรรมเพราะฉะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่าวิบากของกรรมอ่ะมันมีอยู่3อย่าง ก็คือมันเกิดขึ้นทันควันเลย ขณะที่เราผัสสะกระทบปุ๊บอย่างเช่นเราโกรธใครปุ๊บเราผัสสะกระทบปุ๊บร่างกายกับจิตใจของเรามันจะเปลี่ยนไปตามนั้นที่เรามีเจตนาพอเรามีเจตนาที่โกรธเขาหรือเจตนาที่จะด่าว่าเขาหรือเจตนาที่จะไปทำร้ายเขาไอ้สภาวะกายกับใจมันก็เป็นไปตามนั้นเปลี่ยนไปทันทีวิบากกรรมเกิดขึ้นทันทีอันนี้คือทันควันพระเจ้าเรียกว่าทิฏฐธรรมจากนั้นไม่พอมันจะเกิดขึ้นในเวลาต่อมาเพราะว่าเรื่องนี้มันยังไม่จบพอมันนึกขึ้นใหม่พอมีเจตนาปุ๊บไอ้ร่างกายจิตใจมันก็ทุกข์ตามไปนั่นน่ะเรียกวิบากกรรมในเวลาต่อมาและในเวลาต่อมาอีกทำอย่างเงี้ยวนกลับไปกลับไปกลับไปมันก็จะไปสู่ชาติหน้าเพราะมันชินอยู่แบบนี้